โอเคตามไป
ตามมา
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าเอ้ยอย่าอย่า
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอเคค่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมMoonLightแล้ววันนี้เกมที่มีชื่อว่าดอนฮะซึ่ง เราไม่ได้มาคน นี่ <laughs> นี่ก็เข้ามาไวจังเลยไปมา เอยเรามากัน5 คนเนาะโอเค
ยับห้าคน
เป็นแมปผีเอาอันไหนดีอันนี้นะ ไปเข้าไป
ที่ลอง
ที่น่าสุด overview expand map chromatic โอเค
รู้สึกว่า
นี่
พิมบอกว่ามันยาก
มัน มันอาจจะมีบั๊กก็ได้
โอ้ยเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์
ตึงตะตึงตะตึงตะไม่ติด เกมเขาบอกไม่ติดอ่ะ โอเคโรงแรม
อี
จริงๆนะเกมเขาบอกไม่ติด
ทำอะไร ต้องการกุญแจ
กิ้งกิ้งกิ้ง
อ้าว ไม่มีห่างแล้วมันแปลก
กิ้ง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 
แบบโดนแบบหมาตัด
ๆอ๋อ
โอ้
หางไปวัด
กด
วัดเสียงแรก
อ๋อโอเคย่องโอเค you need the key อ่าฮะ
เออ มันจะเก็บยังไง
โอ้ถ้ามัน interface สุดปวดหัวอะไรเนี่ย
สี่
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไงกุญแจได้แล้ว
เนี่ยเรามา
นี่
อี
เปิดอันเนี้ย
อ๋อโหโอเคมา ว้าว
เฮ้ย
อย่างนี้ต้องมี jump scare แหละ
ไม่มีหรอ002อ๋อ มีตู้ด้วยอะแล้ว
คืออยากก็
โอ้
ลงมาจะ
สุสาน
โอเค
โอ้
เอ้าเจ๊เปิด
โห
โอ้โยเฮล
ตู้ไหม
หวักดี
แป๊บนะฟิล์มเดี๋ยวขอ ทำไมดินสอมันเยอะจังเลย
ไม่เจ๊เปิดหา
ทำไมมันมืดเช่นนี้
เอ้ยเนี่ยมีไฟแช็ก
เฮ้ย
เออเดอะดอติดดอ
มันเปิดให้เองอ่ะ
เลย
ใครเอาไฟแช็กว่า
มันเปิดให้เองอ่ะ
06
จุดแรก
มันเปิด มันเปิดให้เองเลยอะประตู
เดี๋ยวนะ ทำไมเมื่อกี้รูปมันอยู่
อี
ไฟแช็ก
อะไร
ก็หลบได้
จะไปไหนดี
เราต้องไปตามประตู
นี่ไง โอ้โอเคโอเคโอเค โอ้ละ
เอออุ้ย
โอ้โห
อืม
ว้าว
มืดมากเลยอะ
ไฟแช็ก ใช่เราลืมหยิบไฟแช็กมา
ไฟ
ต้องกลับไปไหม
เข้า
โอ้ยโย
กลับไปไหม โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าเอ้ยอย่าอย่า
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่ไม่เมื่อกี้
เนี่ย
ได้ achievement ไอเนี่ยไอพิกาบูอ่ะ ICU
ไปละบาย
เอ้าไปเช็คมันหมด
ไม่มัน
อุ้ยอุ้ยตกใจหมดมาจากไหน
มีหน้าตัวอะไร
กลับไม่ได้แล้ว
ไม่รู้อะเมื่อกี้
เหี้ยแล้ว
มัน
เกิดอะไรขึ้น ทำไมกลับไม่ได้
เข้าตู้เข้าตู้ เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้อย่างเร็วเลย
ไปเช็คมัน
เมื่อกี้เจอผี พิกาบู
Why ฮะ
โอ้ แสดงว่าต้องเข้าไปแล้ว
เฮ้ยแอบในตู้นานไปก็ไม่ได้ แอบในตู้นานไปก็ไม่ได้
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ใช่ใช่
ไม่มีแล้วแหละ
เมื่อกี้เข้าไปในห้องเมื่อกี้ ไม่เมื่อกี้เนี่ยเข้าห้องนี้มาแล้วเจอพิกาบู
อุ้ย คือเราจะไปห้องนั้นได้ไงอ่ะ
ข้างโยนอะ
โอ้ยมืดมากเลย
อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไง
มันมืดมากเลยอ่ะมองไม่เห็นอ่ะ I can see
นี่นี่นี่เห็นป่ะ
ไหน
ตามตาม
โอเคตามไป
ตามมา
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ย
ค่ะ
อะ
เข้าไป
เรียบร้อยเจอพี่กระบูแล้ว
โอเคเสียง
เอา
อุ้ยอุ้ย อีกแล้วเหรอ ทำไมเจอสองครั้งติดเลยอะฮัลโหล กลัวแล้วนะ
เป็นไร เป็นไรชิชิมองอยู่เนี่ย
หน้าตาเป็นไงอะ
ไหนนะ
หน้าตาเป็นไงอะ
E F P P C อุ้ย
มันยิ้มยิ้ม
เอาเจ็บนะนั่นน่ะ
หน้าตา
อุ้ยน่ะ
หน้าตามันยิ้ม
มันเจ็บมานะ เอาแล้ว
ICU
ใช่ใช่เอนั้นเนี่ย achievement ICU เนี่ย
มัน
ทางนี้ทางตัน
หน้าตา
เจ็บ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 
มันกัดอย่างนี้เลยเหรอ
กัดเจ็บมาก
แสดงว่าอยู่ในที่มืดไม่ได้ดิ
เราต้อง
ไม่มันห้ามอยู่นะ
อ่า
เราต้องมอง
ห้ามอยู่
Hello there.
เออ
มืดนาน
อุ้ย
มัน
เอา
มันน่าจะมาประมาณต้องแบบว่าต้อง หันไปมองมันให้ทันมั้ง ถ้ามองไม่ทันก็น่าจะโดนกัด
เอา จะตายแล้วแหละจะตายแล้ว
อยู่นาน
จะตายแล้ว
ตู้ตายคาตู้ดูไหม
ตายคาตู้
จะตายแล้ว ใช่จะตายแล้ว
มัน
นี่ไงเจอคัทเอาท์ละสับคัทเอาท์เรียบร้อยละ
โอ้
โอ้
ใช่ใช่พี่ อีผีนี่มันต้องมอง
โอ้โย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 
คือเวลาได้ยินเสียงพิสแล้วต้องรีบหันกล้องใช่ปะ
ใช่ใช่ต้องหันกล้องไปมองข้างหลัง นี่นี่ เออตายไป
อุ้ย แหมเกือบละ
สับ
เกือบละเกือบละ
ต้องรีบหัน รีบหันไปมองหน้ามันเด้อไม่งั้นตายอาจจะโดนกัดมันคือเห็บ
โค้ดแต่
โอ้ยตัง
โค้ดแต่มันอยู่
อ้าวไม่ ตังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้า
What is it? What is it?
เฮ้ยตัง
<laughs> ตังโอเคเราไป
เมื่อกี้ไม่รู้พยาบาล
คือจะไปยังไงต่อ
มันน่าจะเป็นคิวนะ
นี่ นี่ทางนี้อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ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 ทางนี้
กระจกนี่กระจกแตก
อ๋ออ๋อ เข้าไปก่อนเลือดน้อยอะ
โอเค
ด้วยเอาเหี้ยไปไงอ่ะ อ๋อ
กระจกมันมีกระจกแตกอยู่อ่ะ
ทำไมรู้สึกได้ยินเสียงมัน แปลก
เออเออเสียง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 
โอ้ หมดละ
เสียง มีคนตาย
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
ตาย
เจอแล้วแต่มันต้องการสวิตช์
พี่ชี้ เดิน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 กลับไปที่เดิมเดินกลับไปที่นั่นแหละเปิดแล้วโอเค
โอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้มันมีเมื่อกี้มันมีที่เปิดอยู่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
มองไม่เห็น ดีนะไม่เห็นสวิตช์ก่อน
รู้เวกหน้ามา
โอ้โห เลยอะไอตัวป้าเนี่ยผู้หญิงอ่ะมันมาทุกวิเลยอะ
ตายินตายินนั่นอยู่
ตาย ตายแล้ว เรียบร้อย มาตลอด
เออ
อ้าว
อ๋อเก็ตละคือต้องซ่อนในตู้
ใช่
เข้าตู้ไม่ได้
มันมาแบบไม่ให้
ตู้ มีตู้เดียวอ่ะตู้มีตู้เดียวอ่ะ
ก็ถูกนี่มันมีตู้เดียว
มีจอแล้ว
น่าสงสาร
เลย
เป็นเออเลย
เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย
อ๋อไม่ได้ไม่
ๆถึงประตูยังเนี่ย ว่าไม่เอา
ยัง
อ๋อ
ไม่ประตูอยู่ทางขวา
ข่าวหวาไหน
เดินเลยแล้ว
เอาเฮ้ย
เดินเลยนะ
วิ่งอยู่ไหนไหนคนดี แหม โอ้ยคนดีไหน
ไม่เห็นอะไรเลย
เชี่ยมอง
อ๋อถ้าเรา
อะไรไม่เห็นเลยอะ
ทางซ้ายทางขวาทางซ้ายแกอะ
ซ้ายขีดซ้ายก่อน
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ นี่
อ๋อ
อะไร
แหวก
เลยหรือเปล่าเดินเลยหรือเปล่า
เลย
สวัสดี
เลยแล้ว
เลยตู้
หลังฟิล์ม
อาจจะบอกหลัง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 กลับเดินไป
ไปหนึ่ง โอ้ขอบคุณ โอ้ไม่ช่วยโอเคช่วยอยู่
มันหมดได้นะ
ไฟแช็กฉันไฟแช็กฉัน
ขวา
ขอบคุณ
ขวา
ขวาขวาหลัง
ขวา
ขวา
ขวาเลย
นั่นแหละ
สามแล้ว
อ๋ออ๋อตรงนี้ แต่ว่า
ทัน
อ้าว
อ๋อ
ไม่ตันไม่ตันไม่ตันเมื่อกี้มีทางอยู่
เชียร์ละ เฮ้ยเดี๋ยวนะกินอะไร
ทางอยู่ทางขวาเป็นซอกหลืบเล็กๆอ่ะหลังนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกทางนึงถอยหลังถอยหลัง
ไม่ใช่ นั่นแหละเออนั่นโอ้
วัด
ถอย
ไหน
ขวาขวาเดินทางขวาเอียงขวาเอียง
ขวา
เห็นช่องเห็นช่องไหม
ตรง
เนาะ
นั่นแหละ
ตรงเข้าไปเลย
มันเข้าไม่ได้อะ
เทางตัน
เปิดไฟแช็กดิ
หมดละ
อาจจะไอ้นั่นก็ได้นะไอ้ลาตีอ่ะต้องเข้าตู้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวหุ่นไม้ก็มาเต็ม
ไม่ได้
ออกเถอะ
ออกยังไงออก ไหนพี่
ฟิล์มเปิดไฟแช็กใหม่
เปิดหมดแล้วหมดแล้ว
เอา
ไฟแจ็คคุณภาพต่ำหมดเร็วเร็ว
โอ้ไปหนึ่ง
นั่นคือไฟแช็กชิปโป้กัน
มันต้องเข้า
ฟิล์ม
หรือว่าต้อง
อ๋อถ้าเพื่อนยิ่งเล่นเยอะยิ่งได้ตังค์ได้แต้มเยอะต้องดึงคนมาเล่นเยอะๆอะ ได้แต่ละร้อย <laughs> 10 คนก็100
ฟิล์มลองเข้าไปห้องหนึ่งดิ มันเหมือนไปเปิดมันเหมือนเปิดได้
โอเคมองไม่เห็นเลย
ก็หา รูป
คือมองไม่เห็นอะไรเลยคือแบบมันมืดมาก
อาจจะต้อง
ไม่ใช่
ไอ้พวกแบบ quick time event ก็ได้นะถ้าของเกม เปิด
Painting is emotional
ประตูอยู่ข้างหน้า เฮ้ย
ใช่ต้องหาของที่สู้ๆฟังเสียงอะ
คือได้ยิน
ฟังเสียงฟังเสียง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงลิ้นชักห้องสักห้องหนึ่งเมื่อกี้
นั่นแหละ ฟังเสียงวิ่งวิ่งอะ
เว้ย
ประตู
กลาง
ตัวอะไรวะน่ะ
เสียงวิ่งก็ เข้าไปทุกคนเกะดู
ไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้
มันต้องหาของแบบ quick event แน่ๆเลยมันทางจะเปิดให้
คือมองอะไรไม่เห็นเลยเงามี
ไม่มีอะไร
ของ Roblox อันใหญ่ๆหมดอะ ของ Roblox แล้วก็ใหญ่
โอ้ห้องสว่างมาแล้วไอ้จีบอกคิดถึง
โอ้ในที่สุด
ผีก็จะเดินมาบอกคิดถึงไงผีอะ
ก้มหน้าไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อเจอตัวนั้น
เสียอะไรดังติ๊ก
ไม่มันเปิดไอเปิดประตู
ก็วิ่ง
โอ้โหมืด
เกือบไม่เกือบ
ดูยังไงว่ามันมา
เสียง
เสียง
อุ้ยเชี่ยเห็นดวงตานี่ไหมอ่ะ
อ๋อนี่ achievement จะได้ achievement
สวัสดี
เอ้ยเสียตั้งนานแล้วเขิน
จ้องนานได้เลยไม่เห็นเป็นไรเลย เนาะเนาะ
รู้ว่าลอง
แล้วเราดึงฝีมาฟิล์ม
อืม
อุ้ยโอ้โหเริ่มน่ากลัวละ
เนี่ย โอ้โหเต็ม
ดูตาชี้เขาจ้องอยู่อะ เขาแอบชอบอยู่อะ
แป๊บนึงประตูไปอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
โอ้ยมีเลข
อุ้ย
โอ้โห
โอ
ยากนะ
้
เออแต่มันก็มีข้อดีแล้วกันว่า โอเคว่าแต่
ประตูอยู่ทางซ้าย
ไอ
ไม่
ไปสักนิดนึง
เดิน ขวาขวาขวา
เมื่อกี้
อ่ะขวาขวาขวา
ตรงตรงตรง
ว้าว
นั่นแหละ
ขวาตรงโอเค
ผมไม่เหมือนกันดีกว่า
มองไม่เห็นเลยเว้ย โอเค ไหน สวัสดี
เอ้ยตู้โอเคต้องละต้อง จะหมดไอ้เหี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรกับไฟกระพริบไว้เหี้ย
เมื่อกี้มันมีตัวอะไรแบบพิษใสพิษ
นี่ไง ยาวๆอย่างเงี้ย
มีต้องมีแน่ ตู้มีให้พอมันต้องบอก
เรียบร้อย cutscene
วอตไอ
รอบ
นาว
วิ่งไล่
อัมรันนะฟาโรเว เอาเฮ้ยกระโดดยังไงเฮ้ยอ๋อ
แล้ว
ยังไงอะ
ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายไปทางซ้าย
อ๋อมัน อ๋อมันต้องอันนี้แล้วโอเคเก็ตละ
ไปไปไปเช็คสี่เช็คสี่
โอเค